อืม โอ้ มันชื่อวัดอะไรนะพี่
วัด บุต
บุตดาลินยะรามอะไรเนี่ย
ดา
โอเคค่ะวันนี้เรามาที่วัด บุตดาลินยะรามกันนะคะ
ไบรตันโคโลราโด
อ่าฮะโอ้วัดนี้แบบว่า ทำให้นึกถึงบ้านเรามากเลยอะเนาะ
เป็นวัดของสายป่านะคะ
อ่าฮะวันนี้มากับพี่นกค่ะวันนี้พี่นก
เดี๋ยวเรา
ขับรถให้นะคะวันนี้พี่นกแต่งตัวสวยมากเลยค่ะวันนี้ใส่ชุดไทยมาเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในวัดนะคะวันนี้เจี๊ยบเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันแต่พี่นกมาหลายครั้งแล้ว นะคะนึก ชอบมากเลยวันนี้แบบให้บรรยากาศแบบวัดบ้านเรามากเลย อันนี้นะคะ ตรงนั้นเป็นที่อยู่ของพระเหรือพี่นก
พระจะอยู่กุฏิที่เป็นบ้านตรงนั้น
อ๋ออันนี้นะคะที่วัดอ่าฮะ
อันนู้นจะเป็นโบสถ์
แล้วก็ไอ้สีเหลืองๆตรงนี้จะเป็นโบสถ์ใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็
อันนี้กำลังสร้าง
ที่กำลังสร้างจะเป็น
อ่าฮะ
จะอัญเชิญพระธาตุ
อ๋อ จากที่ไหนพี่นก
เดี๋ยวต้องถามพระท่าน
อ๋อได้เลยได้เลย
ต้องถามพระท่าน
นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยก็บริเวณกว้างขวาง
อันนี้เป็นกุฏิ
นะคะ
น่าจะเป็นวัดที่แบบ เชื่อถือเกี่ยวกับพญานาคเดี๋ยวเราจะวนไปให้ดูใกล้ๆตรง
อ่านั่นไงมีพญานาคอยู่นะอันนี้เป็นโบสถ์ใช่ไหมพี่นก
อันนี้เป็นโบสถ์
พี่นกมาค่ะ ตอนนี้เรา
น้องสาวมาคนเดียว
มาถึง กุฏินะคะตรงนี้กุฏิอันนี้
อันนี้เป็นกุฏิของ
เออโหงานจากครูบาอยู่เออ
เดี๋ยว
เจ้าครูบาอยู่ที่นี่
แล้วก็
เออจากครูบาอยู่
ค่ะ
ไปถ่ายที่เจดีย์ยังทำไม่เสร็จ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะนี่พี่นกนะคะ แล้วก็ วันนี้พี่หงจะเป็น
กับพี่เดียว
พี่หงคนสวย
พี่หงคนสวยอยู่นี่มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่นกจะสัมภาษณ์พี่หงนะคะ เกี่ยวกับวัดนะคะ
พี่หงเลข นี้ออกอะไรคะ
เลขเขาออกใช้กันทั้งคู่นี่พี่ไปแค่ไหนเออ
เดี๋ยว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพี่นกจะพากับพี่หงจะพาไปดู
พี่เดียว
รอบๆกุฏินะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นมุมที่พี่หงทำ
เออเฮินโค
ครัว
เฮินโคเฮินโคอันนี้ไม่เดียว
ค่ะ อันนี้จะเป็นครัวใช่ไหมคะ
สวัสดีจ้า
เออ
สวัสดีค่ะพี
พี่เดล
สวัสดีค่ะ
เออพี่เดียว
เดลนะคะ พี่เดลอยู่นี่มากว่า
พี่เดียวนะ
40 ปีแล้วใช่ไหมคะ
42 ปีแล้วค่
42
42
ะ
เออพี่หง 31 ปี
ปีแล้วนะคะ พี่หงอยู่ 30 แล้วก็มาช่วยกันดูแลวัดที่นี่นะคะ
มาทำกันมาช่วยกันทำกับข้าวอยู่ที่วัด
ค่ะทำกับข้าวให้
จ้า
พระทานนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมุมจัดเตรียม
โอเคค่ะ
โชคดีนะคะ
อาหาร
ขอบคุณมากค่ะพี่เดล
เตรียมอาหาร อันนี้เป็นมุมอะไรวะพี่หง
อันนี้ก็แบบห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบ
อันนี้ ของรับแขก
living room
วิ่งรูมพี่น้องมาแล้วก็มากินข้าวอยู่นี่
อ๋อ
ห้องรับแขก
อ๋อ ห้องรับแขกเนาะ
แล้ว พระที่ครูบาที่นี่มีกี่องค์กี่
นี่ครูบาอยู่นี่ก็
อ๋อ
สามองค์นะคะ
สามองค์เจ้าครูบาอันเฮายังมาแต่เจ้าครูบาคำแปงเฮายังอยู่พม่าอยู่ ต้นนี้ยังมาเลย
อ๋อเจ้าครูบาคำแปง
อ๋อ
เจ้าครูบาคำแปงยังอยู่พม่าเราอยากมาอยู่ได้มาแต่เดี๋ยวนี้นะ
ติดโควิด
บ้านเมืองเออ บ้านเมืองยุ่งยาก
ท่านยังอยู่พม่าอยู่
เอออยู่อัน คุอันนั้นครูบาปอ แสงหลาเฮาอยู่ อยู่นำต้นนี้ล่ะ
เจ้าครูบาคำแปงเราเคยเจอเขาที่แล้วที่มีงานทอดกฐิน
อย่า
เจ้าครูบาคำแปง
อื ม
นี่ก็จะเป็นห้อง
อืมอืม
ห้องรับแขก
อีกห้องหนึ่งก็
ห้องอันนี้ห้องพระเจ้า ห้องพระเจ้าครูบา
อันนี้พี่หงเรียกว่าห้องพระเจ้าพี่หง
ห้องพระเจ้า ที่เราทำสังฆทานกันเนาะอ่า
ก็คือห้อง ทำศาสนพิธีนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของกุฏิด้านในค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยว จบจากนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูโบสถ์กันเนาะ
ใช่ค่ะ โอเคจ้ะ ก็มีภาพตรงนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวให้ดูชุดพี่นกหน่อยนะคะนี่ชุดไทยสวยงามนะคะอันนี้กางเกงเนี่ยซื้อจากเพจ
กางเกงนี่บุญญาพรช็อป
ผ้าไฟไทยได้นะคะ
ใส่สบายอันนี้เพื่อนที่โรงเรียนก็ขอซื้อนะคะ
<laughs>
ใส่สบายแล้ว ถ้ามีทรายมีหินมีปูนเอามาบริจาคได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้อันนี้ก็พี่ซื้อ750อันหน่อย
อ๋อ
อันมัน ปอกอันเขาต่างมาเห็น750เมตร
ก็คือก่อกองทรายของบ้านเราก็คือขนทรายขนดินขนหินมาช่วย
เนี่ย
อ๋อ
สร้างอุโบสถสร้าง
เนี่ย เราเฮ็ดแล้วก็เอามาใส่
อันนี้นะคะเป็นทรายที่ เขาซื้อมาเพื่อจะสร้างตรงนี้นะคะ
ร่มรื่นเหมือนกับอยู่
อันนี้อัน
บ้านเรา
750ด้านเลยอันนี้กองเดียวนี่
750
เออ750
แล้วอันนี้เวลาสร้างวัดอะไรเขารับบริจาคจากคน สา
เดี๋ยวไผเอามาห้องก็ได้หน่อย
อ๋อเขาก็รับบริจาค
คนไหน 100 200 500
อ๋อ
คนละนิดคนละหน่อย
คนละนิดละหน่อย
อ๋อก็คือใครบริจาคก็บริจาคได้เลย
อย่า ที่ผมได้มาเฮ็ดอันนี้แล้วนี่
อืม อ๋อ
มาเม็ด
ใครอยากบริจาคก็สามารถบริจาคที่วัดนี้ได้เลยนะคะ กำลังสร้าง พระธาตุใช่ไหมคะพระธาตุจาก
พระธาตุ หลวง
พระธาตุหลวงจาก
ธาตุหลวงเดนเวอร์
จำลองมาจากเวียงจันทน์นะคะสวยงามเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้มาเดนเวอร์แล้ว
ใครอยากจะบริจาค ช่วยในการสร้าง ก็สามารถมาบริจาคที่วัดนี้ได้เลยนะ
อย่า เดนเวอร์
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันเนาะ
คนละเล็กคนละน้อย
คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังของเราได้นะคะ